I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
สวัสดีครับ พอดีมีท่านผู้ชมถามว่าถ้าเราจะเช็คหน้าคลัตช์โดยการวัดโอห์มครับ วัดค่าความต้านทานก็คือโอห์มจะเช็คอย่างไร ขอมาครับ ก็เลยจะทำให้ดูว่าหน้าคลัตช์อันที่เสียแล้วกับอันที่ยังไม่เสียเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะมาดูเลยครับ แล้วก็ตั้งค่าไปที่โอห์มก่อนนะครับนี่ตั้งค่าไปที่โอห์มนะครับ นี่ครับ เรามาดูไอ้ตัวที่ยังไม่เสียครับ นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะจิ้มอันนี้ก็ลบไปก่อนนะครับ ลบจริงๆลบลงโครงก็ได้ นี่ก็ไปบวก ปุ๊บ นี่ครับ จะอยู่ที่ประมาณ13 ถึง 14ครับ นี่ครับ จะอยู่ที่ประมาณ14ครับตัวนี้จะเสื่อมไปหน่อยแล้วครับเนี่ยนี่แต่ก็ถือว่ายังทำงานได้ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วลองมาดูตัวนี้ ลองดูตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้นี่ครับไอตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ14เพราะว่าตัวที่อยู่ในรถอยู่ติดรถที่ใช้งานได้ก็วัดได้14ครับนี่ครับเฉลยแล้วนะครับ14ไอ้ส่วนตัวที่เสียแล้วนะครับตัวนี้เปลี่ยนที่ผมถอดทิ้งแล้วนะ ตัวที่เสียแล้ว0 <laughs> อันนี้0ไม่ขึ้นอะไรเลยครับนี่เห็นไหมอันนี้เสียโดยสิ้นเชิงครับ ไม่สามารถใช้งานได้0% ครับ นี่ก็คือคำตอบครับสำหรับท่านผู้ชมที่ได้คอมเมนต์มา เพื่อจะเป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นความรู้ให้แก่ท่านที่ได้สนใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.